สวัสดียามเช้าเด้อ มาเด้อกินข้าวนำกัน กินข้าวกับหยัง ป่นปูนาใส่บักม่วงค่ะ เมนูง่ายๆ บายแม่ไหย่น้อยพุ้นนะ วาย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง หิวแล้ว แล้วก็สิมีคนมาแย่งครัวข่อยพร้อมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ ผู้ลางคนก็ตื่นพร้อมกัน 9 โมงกว่าจ้ะ แต่ว่าอากาศข้างนอก เดี๋ยวให้เบิ่งอากาศข้างนอกก่อน มีฝนตกแล้วก็อากาศเย็นนะคะ ฝนตกด้วย 3 โมงกว่า 3 โมง 15 นาที หรือว่า 9 โมง 15 นาทีเนาะ เคลียร์พื้นที่แล้วสิกินข้าวแล้วจ้ะ มาเด้อ กินก่อน เรื่องอื่นค่อยว่าทีหลัง เธอ ฉันมีอะไร ฉันมีคอหมูย่างถ้วยสุดท้ายเหมือนกัน นี่ ข้าวเหนียวนึ่งไมโครเวฟ เออ ฮ้อน ฝนยังตกอยู่ มันอีหลี ปูไข่ ปูไข่ ปูมัน อยู่ในอ่องมันน่ะ แม่น้อยจิ้มออกจนหมดเนาะ คำใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ ข้าวก็จะมันฮ้อนบ่หยุด บ่แม่นพริกหวานเนี่ย บอกไว้ก่อน อันที่เห็นเนี่ย เป็นพริกหยวกใหญ่ แต่เผ็ดเด้อ เผ็ดเด้อค่ะ กินเอาวิตามิน เอาสีมัน หอมฝรั่งมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ สิบ่แซ่บพี่น้อง มันหยาบ หอมร้านแขกน่ะสิโอเค คล้ายๆหอมไทย ที่แรกเจ็บอยู่ในนี่ ลามมาหานิ้วโป้นี่ บาดนี้มาเจ็บข้างนี้แล้ว ข้างนี้เริ่มเจ็บแล้ว เจ็บทางนี้ก่อน ไฟอุ้งมืออยู่ เคยเห็นเผ็ดแบบบวกบ่ เผ็ดจนขึ้นหู น้องเห็นมัน หูผักบัง ซื้อปูดองรอบนี้คุ้มค่า เขาดองแซ่บ ดองบ่เค็ม แล้วบ่คาว ทั้งไข่ทั้งมัน โอ้ย เผ็ด ลางเจ้าเนี่ยบอกว่า ปูไข่ดอง ปูนามีไข่ดอง พอซื้อมาพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้า เสียอารมณ์ เทิงฟาว เทิงเค็ม กะเทิงเหม็นเน่า การซื้อของต้องจักสิเบิ่งจั่งใดเนาะ แต่ว่าก็ส่วนน้อยดอกที่แม่น้อยสั่งกับข้าวมากินแล้วสิผิดหวัง ส่วนน้อย ส่วนหลายในร้านค้าที่เขามาตรฐานน่ะ เขาสิบ่เอากล้าเอาของที่มันมีตำหนิ หรือของที่บ่มีคุณภาพมาขาย หนึ่ง บ่แม่นเจ้าขายแล้วแล้วไป แฮ่งเจ้าขายในเฟซอะ เจ้าต้องระมัดระวังคุณภาพและการบริการ คันเขาซื้อมาแล้วมีตำหนิผิดหวัง ทางร้านบ่เคลม การบริการบ่ดี เจ้าอย่าคิดว่าเขาสิบ่บอกกันเด้อจ้า เสียหายได้แบบนี้ แล้วก็โกงกันหลายหลาย ลงรูปสินค้าคือกัน โอ้ เผ็ดออกหู แต่ว่าราคาขายบ่ท่อกัน ค้นหาหม่องที่มีมันน่ะนะ หม่องมันมันแข็ง บัดนี้คนซื้อบัดนี้ คนบ่รู้เนาะ ก็สิคิดว่า โอ๊ย มันถูกกว่าร้านที่กูอยากกิน พะเวอพะว่าไปสั่งโอนเงินให้เขาตุ๊บตับ เผ็ดออกหูพี่น้องเอ้ย ขอยอม ขอลาก่อน อันนี้ก็เผ็ดแล้ว ใส่พริกสองเทื่อ พุ้นพริกก็ได้ โอนเงินให้แล้วเรียบร้อย ของบ่โอน โอ้ ของบ่ส่ง โกงกันตะพึด ฟ้องร้องกันบ่ บางคนเขาก็แจ้งอยู่เด้อค่ะ แจ้งอยู่ มันเพื่อการซื้อสินค้ามันก็ต้องเบิ่งความมาตรฐาน ไปเบิ่งโปรไฟล์เขา ไปเบิ่งอิหยังหลายๆ อย่างเขาเนาะ อย่างแม่น้อยเนาะ เวลาซื้อน่ะ บ่ได้ซื้อหน่อยเด้ เกือบ 2,000 3,000 กว่า 4,000 กว่าโคน เงินเกือบ 20,000 ลางเทื่อน่ะ ลางเทื่อก็ 7-8,000 บาท ลางเทื่อก็หมื่นกว่าบาทจังซี้ ต้องเบิ่ง ต้องดูให้ดี แต่ว่า โอ้ย เผ็ด แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเฮาเคยซื้อนำหรือบ่ ผู้ละคนสิว่าเอาพื้นที่แล้ว ข้อยกินบ่แล้วง่าย มื้อนี้ข้อยกินไปข้อยเผ็ดไปเฒ่าเอ้ย เห็นเสื้อบ่ <laughs> เสื้ออีหยังนี่ มันเป็นรูปผู้ใดเพิ่นว่า ไทยนี้รักสงบ ข้อยเลยว่า เสื้อแผ่นดินไทย อันนี้เป็นรูปทหาร เขาเป็นดารา เขาเล่นเป็นนั่น พระมหากษัตริย์ สู้รบสมัยก่อน เพื่อเอาแผ่นดินไทยมา ฉันใส่ได้บ่ โอ้ย ข้อยคืออยากหัว สิมาฉันใส่ได้บ่จั่งใด ใส่จน ว่าแต่มาถามเฮาเนาะ จักเพิ่นใส่แต่ยามใดเนาะ มื้อวาน มื้อนั้นนั่งกินข้าวอยู่นี่ เพิ่นยังว่า ฉันใส่ได้บ่ ว่าซั่น มันก็ได้หมดล่ะ ไปเห็นสีดำ แม่น้อยนั่นแหละเป็นผู้ผิด <laughs> พับผ้าแล้วไปไว้ในอันชั้นผ้าลาว เพราะเสื้อผ้าลาวจะมาสิมีแต่สีดำเนาะ ข้อยก็หาอยู่ได้เสื้อตัวนี้ ข้อยสิใส่ แต่ว่าข้อยหาบ่พ้อ ข้อยก็ลืมไปเลย โอ๊ย บ่ไหวแล้ว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนมันๆ ค่อยกินไปก่อน ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บๆ บ๊ายบายจ้า กำลังสิอิ่มแต่ยังบ่อิ่มดอก แต่ว่าสิกินไปเรื่อยๆ